สุดท้ายแล้ว เอช ไอ วี กับโรคเอดส์เนี่ยใครสามารถติดได้บ้าง ก็คือจริงๆแล้วทุกคนสามารถติดได้
มันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าค่ะ อย่างเงี้ยก็เลยอยากให้มองเป็นความเท่าเทียมในเรื่องนี้มากกว่า
เพราะอยากให้สังคมเปลี่ยนมุมมองนะคะ จึงได้ตอบรับร่วมงานวันเอดส์โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ นักแสดงนะคะเซเลบชื่อดังทั้งหมวยเขื่อนภัทรดนัยและหมอเจี๊ยบลลนาค่ะ มาเป็นตัวแทนของความหลากหลายทางสังคม แชร์เรื่องราวโรคเอดส์นะคะ โรคที่ใครก็เสี่ยงได้ไม่เฉพาะกับบุคคลบางกลุ่มบางเพศบางอาชีพเท่านั้นภายในงานค่ะทางศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยยังมีข้อมูลนะคะว่าโรคนี้ระบาดในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีข้อมูลว่าเริ่มจากกลุ่มชายรักชายก็ทำให้คนกลุ่มนี้ถูกตีตราว่าเสี่ยงที่สุดมาโดยตลอดค่ะ แต่สำหรับเขื่อนแล้วนะคะเขามองว่าเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยเสี่ยงได้กับทุกคน เพราะทุกคนสามารถติดเชื้อได้ไม่ใช่แค่ทางเพศสัมพันธ์อย่างเดียวนะคะ ยังสามารถติดต่อทางอื่นได้อีก เช่นการใช้สารเสพติดด้วยวิธีฉีด จากการทำงานด้านจิตวิทยาค่ะ ก็มีผู้ป่วยบางรายติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ทำให้เขื่อนเขารู้นะคะว่าผู้ป่วยหลายรายเนี่ยค่อนข้างกดดัน เพราะคิดว่าตัวเองติดเชื้อแล้วทำให้การเข้าสังคมยาก แต่ที่จริงไม่ใช่เลยนะคะ หากรู้วิธีป้องกันและไม่ให้แพร่เชื้อสู่ผู้อื่นก็จะสามารถอยู่ในสังคมได้ค่ะ ในขณะที่หมอเจี๊ยบนะคะมองว่าการป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี ป้องกันง่ายกว่าโรคมะเร็งด้วยซ้ำค่ะ เพราะ เอช ไอ วี เนี่ยทุกคนรู้ว่าสามารถติดต่อทางไหนได้บ้าง จึงมีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงได้ไม่เหมือนโรคมะเร็งนะคะที่ดูแลเองดูแลตัวเองดีแค่ไหนก็ยังเสี่ยง จึงพูดได้เลยค่ะว่าโรคเอดส์เสี่ยงกับคนทุกกลุ่มทุกวัยซึ่งตรงกับแนวคิดนะคะจากการจัดงานค่ะโครงการโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติมาพร้อมกับแนวคิด Equalize ทำให้เท่าเทียม ต้องการจะขับเคลื่อนนะคะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ปรับทัศนคติลดการเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เพื่อตอกย้ำว่าผู้ป่วยไม่ได้เกิดขึ้นนะคะเพราะพฤติกรรมทางเพศเท่านั้นและไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับกลุ่มพนักงานบริการคนเที่ยวกลางคืนแต่ทุกคนค่ะสามารถที่จะมีโอกาสติดเชื้อเท่ากันหากไม่รู้จักวิธีป้องกันอย่างถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราก็จะป้องกันตัวเองมันอยู่ที่ตัวบุคคลแล้วอะไม่อยากให้มองเหมากลุ่มรวมอะเหมือนเหมือนเจ๊แบบเงี้ยก็เป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเหมือนกันใช่ไหมก็แต่เรารู้อะว่าเราดูแลตัวเองยังไงอะไรยังไง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนั้น อยากให้มองใหม่แล้วนี่มันศตวรรษใหม่แล้วมันแบบความรู้มันไปถึงแล้ว แล้วก็ทุกคนรู้จักโรคนี้มากขึ้น แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้จักก็อยากให้ทำความรู้จัก แล้วก็รู้วิธีการป้องกันดูแลตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
เขื่อนทำงานกับสุขภาพจิตที่อังกฤษมาตลอด จริงๆ แล้วตอนเขื่อนย้ายกลับมาไทย สอง ปีที่แล้ว stat ที่เขื่อนดูล่าสุดเนี่ย คนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยหรือว่าชายต่อชายเนี่ยครับผมโรคที่ติด เอช ไอ วี หรือว่า เอดส์ เนี่ยลดน้อยลงเมื่อเทียบกับ heterosexual ก็คือคู่ชายหญิง ซึ่งเป็นการเก็บสถิติที่น่าสนใจมากในปี สอง ปีที่แล้วนะคะ แต่อันนี้เกิดขึ้นจากที่ว่า อ๋อ คนใน community เนี่ยเข้าใจว่าส่งต่อยังไง ป้องกันยังไงมากขึ้นทำให้ตัวเลขเนี่ย drop น้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่ายิ่งเรารู้ข้อมูลเพิ่มเติมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัยเท่านั้นค่ะ งานนี้คือเรื่องนี้เลยค่ะ คือเราสามารถมาแชร์เรื่องนี้ได้ว่า เอ้ย ป้องกันยังไง ถ้าเกิดมีโรค เอช ไอ วี ถ้าเกิดมี เอช ไอ วี แล้ว สามารถดูแลตัวเองยังไง ดูแลยังไงอย่างนี้ค่ะ
สำหรับหมอเจี๊ยบนะคะ คิดไปถึงว่ามีความเป็นไปได้ค่ะที่ประเทศไทยจะมีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่เท่ากับศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตามเป้าหมายยุทธศาสตร์แห่งชาตินะคะ แต่สิ่งสำคัญคือแนวคิดที่ว่าทุกคนต้องป้องกันและไม่ด้อยค่าเพศอื่นว่าเสี่ยงกว่าเช่นเดียวกับเขื่อนค่ะ ที่คิดว่าเรื่องของถุงยางอนามัยนี้ก็ต้องเป็นของฟรี ไม่ควรมีการซื้อขายนะคะ เพราะหากระบบพื้นฐานในสังคมเอื้อให้ทุกอย่างง่ายขึ้น คงไม่ใช่แค่โรคเอดส์เท่านั้นที่จะหายไปจากประเทศไทย แต่ความเสี่ยงที่จะมีโรคระบาดอื่นๆตามมาก็จะลดลงไปด้วยค่ะ